ในวันที่เราไม่มีเสื่อโยคะค่ะ เราก็สามารถทำท่าโยคะในกลุ่มท่ายืนได้นะคะ วันนี้เมย์มีสามท่าแนะนำค่ะ เริ่มจากท่าแรกค่ะ ท่านักรบที่สองค่ะ เปิดปลายเท้าขวา เก้าสิบ องศางอเข่าให้หัวเข่าอยู่ตรงกับข้อเท้าค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปต่ออีกท่าค่ะ อยู่ในท่าอุทิตะพัสวาโกนาสนะค่ะ เป็นการยืดเหยียดสีข้างนะคะ ฝากแขนเราเบาๆที่หัวเข่าทางด้านหน้านะคะ โดยที่น้ำหนักไม่อยู่ที่หัวเข่าทางด้านหน้า แต่ว่าน้ำหนักขาเน้นไปทางด้านหลังค่ะ แขนทางด้านซ้ายแนบข้างใบหูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ท่าถัดไปเลยนะคะ ยืดขาขวาทางด้านหน้าตรงค่ะ สะโพกยังอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นยื่นมือขวาไปไกลๆค่ะ และวางมือขวาลงค่ะ ตรงไหนก็ได้ก่อน แต่ข้อมือซ้ายชี้ตรงขึ้นหาเพดานนะคะ ข้อมืออยู่ตรงกับหัวไหล่ เปิดอกซ้าย เปิดสะโพกซ้ายขึ้นมา อกซ้ายสะโพกซ้ายไม่คว่ำนะคะ จากนั้นลองไต่มือขวาลงไปให้ลึกขึ้น ให้เรารู้สึกว่ามันเป็นท่าสามเหลี่ยมเลยนะ ในแต่ละท่าที่ทำให้ค้าง สามถึงห้า ลมหายใจค่ะ และกลับขึ้นมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เมื่อทำครบสองข้างแล้ว ให้ลองก้มพับลำตัวค่ะ ยืดตัวไปยาวๆ ยืดอกลงค่ะ จากนั้นค่อยๆก้มพับลำตัวเป็นการผ่อนคลายหลัง ผ่อนคลายสะโพกค่ะ และผ่อนคลายคอบ่าไหล่ค่ะ อยู่แบบนี้ สามถึงห้า ลมหายใจค่ะ ไม่มีการกั้นลมหายใจนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาวค่ะ จากนั้นก็ค่อยยกลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วอย่าลืมมาฝึกกันนะ